ขอเป็นการที่เขาเรียกว่าแบ่งปันแล้วกันนะ พี่วันก็บอกว่าพ่อจ๋า หนูน่ะเป็นวัยทองแล้วนะ คือเป็นอะไรที่มันไม่มี รอบเดือนของผู้หญิงแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะผมก็เป็นสีขาวเกือบหมดแล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยหนูก็อยากจะพักตัวห่างๆบ้างนะไม่ค่อยอยากจะมา นู่นนี่นั่นเท่าไหร่อยากจะสอนทำง่ายๆอย่างเงี้ย ช่วยคนแล้วก็พาทำ ท่านก็บอกว่าอยากให้เซลล์แข็งแรงเร็วกลับมาคืน ลูกจะต้องอธิษฐาน นะขออยู่เพื่อทำงานเพื่อพระนิพพาน แล้วจากนั้นเนี่ย วันชิตา ตาจะได้มีสภาพที่ดีนะพี่วันเนี่ยต้องบอกนะพี่วันไม่เคยใส่แว่นตา เหตุผลเพราะหนึ่งจะยาวจะสั้นหรืออะไรพี่วันไม่ค่อยไปส่องใครอยู่แล้วค่ะนะอ่านตัวหนังสือเดี๋ยวนี้ก็ไม่อ่านเนื่องจากว่ามี YouTube นะแต่ส่วนใหญ่ถ้าในพวกอย่างเงี้ยพี่วันอ่านอยู่นะ พ่อเลยบอกให้พี่วันเนี่ย นะ ถ้าจะทานข้าวมื้อเดียวทานได้ลูกถ้าขี้เกียจเพราะว่าอะไรเอาใส่เข้าไปปากแล้วถ้ามัน สิ่งที่ท่านทำให้พี่วันเห็นพี่วันเนี่ยให้น้องไปพิสูจน์เลยนะ เอาน้ำมันนี่แหละ น้ำมันพืชที่เรากิน เวลาทอดอะไรนะ น้องอ่ะลองไม่ทอดหรือลองแค่ไปทอดไข่ดาวครั้งเดียวอ่ะแล้วน้ำมันยังอยู่ น้องเอามาเก็บไว้ในกระทะนะคะมีฝาปิดนะแล้วน้องลองเก็บไว้เดือนหนึ่งนะ หรืออาจจะเดือนครึ่ง2 เดือนเลยนะสักพัน นะ น้องก็ไปเปิดดมดูนะ กลิ่นมันจะเหม็นหืน เหม็นหืนจนเรากินอีกไม่ได้อะและที่สำคัญ นะมันเป็นเหมือนยางมะตอยเหนียวมาก แล้วท่านเลยบอกว่ารู้หรือยัง ว่าทำไมคนเราสุขภาพหรือมีเส้นเลือดหัวใจ ตับไตอุดตัน เนี่ย ลูกต้องลดตัวนี้ลงแล้วพี่วันเนี่ยวันนี้พี่วันเอา เขาเรียกว่าฝอย ขัดจานขัดอะไรเงี้ยไปกรีดเอาน้ำมันออกจากกระทะที่แบบพิสูจน์ตัวเนี้ยซึ่งการพิสูจน์ตัวนั้นไม่ได้จงใจมันเป็นเพราะว่าลืม ด้วยแล้วก็กะจะเอาไปเททิ้งนะคะ สุดท้ายนะคะโอ้โหเหนียวหนืดมาก พี่วันท่านก็บอกเนี่ยการอักเสบเกิดจากที่น้ำมัน ที่กินเข้าไปตัวเนี้ยมันนะคะมันอิ่มตัว มันอิ่มตัวแล้วเนี่ยมันเหนียวมากพี่วันพยายามขูดขูดเนี่ยหมดฟองน้ำนะคะเพราะกระทะมันเป็นกระทะที่มันเคลือบใช่ไหมคะเราจึงไม่กล้าเอากระฝอยอะไรที่เนี่ยแม้แต่เอากระดาษทิชชู่เนี่ยมันเหนียวหนึบไปเลยค่ะพี่วันเลยบอกอ๋อคนที่ตายที่เป็นเส้นเลือดอุดตันที่เป็นพุงป่องที่อะไรทุกอย่างท่านบอกว่ามันสะสม โชคดีที่พี่วันเห็นพี่วันเลยคิดเนี่ยจะไม่ใช้ จะพยายามไม่ใช้อะไรแล้ว แต่มันก็นอกความหิวของคนบางทีมันก็มีบ้างแล้วสุดท้ายสิ่งที่นะคะ ท่านเตือนพี่วัน ป่ะ ไปซื้ออะโวคาโด ไปซื้อน้ำผึ้งมาไว้ วันหนึ่งปั่นกินเลย3 เวลา จะลูกหนึ่งครึ่งลูกก็ตาม เอาตัวนี้แล้วลูกจะไม่ได้ใช้น้ำมันไอตัวที่มันทำให้นะ เกิดการอักเสบในเซลล์แล้วในเนื้อเยื่อเพราะพังผืดพวกนี้ ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองแล้วไม่ได้แบบว่าเจอน้ำมันตัวนั้นแล้วต้องมาล้างด้วยตัวเองเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเนี่ยร่างกายเราเนี่ยต้องรับอะไรไปบ้าง แล้วจากนั้นท่านก็บอกว่านะคะ ให้พี่วันเนี่ยต้มไข่ไว้ ต้มไว้เลยทีละ30 ฟอง หิวเมื่อไหร่ ข้าวไม่ต้องหุงไม่ต้องหา หยิบไข่มากินทีละ5 ฟองเลย ถ้าไข่ไม่ดีจริง จะเลี้ยงลูกไก่ฟักออกมาเป็นตัวแข็งแรงได้เช่นไร และถ้าลูกเนี่ยไม่ชอบที่จะทอด ไม่ชอบที่จะทำไข่ดาว ลูกต้มไว้เลย แล้วพี่วันทำตามท่านนะคะ ซื้อมาแผงหนึ่งมี30 ฟองต้ม เวลาหิวปุ๊บพี่วันก็เอาออกมาทานนะคะ เอาออกมาทานนะ แล้วเรารู้สึกทันทีว่าอุ๊ย ร่างกายเรามันแปลกขึ้น มันแปลกขึ้นค่ะ นะ อาจจะเป็นเพราะเซลล์มันตื่นตัว หรือมันมีการเขาเรียกบำบัดอะไรหรือเปล่านะ 1 ไข่ต้ม 2 อะโวคาโด นะ ปั่นกับน้ำผึ้ง พี่วันอาจจะไม่ถูกกับนม เพราะว่า 1 ตั้งแต่เด็กจนเลยไม่ค่อยได้กินนมนะ ไม่มีตังค์ซื้อนม พอมากินนมตอนอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ นะ เหมือนกระเพาะเขาไม่ค่อยรับอะค่ะ เวลาทานไปแล้วจะมีจี๊ดจี๊ดจุดจุดออกอย่างเงี้ยค่ะนะ เพราะฉะนั้นพี่วันจึงลองดูนะ อาทิตย์เดียวเองนะคะ ไข่ต้มนะคะ พ่อให้ต้มไข่ต้ม แล้วพ่อก็บอกว่าอะโวคาโดเนี่ย ซื้อมาไว้มันเป็นเหมือนผลไม้ แล้วก็อยากจะใส่อะไรปนก็แล้วแต่เรานะ แต่พี่วันก็อะโวคาโดอย่างเดียว แล้วก็พี่วันรู้สึกว่า 6 วันนะคะ 6 วันที่ทานแบบที่ท่านบอกน้ำหนักลด 3 กิโลนะคะ น้ำหนักลด 3 กิโล แล้วใน 3 กิโลเนี่ยเราไม่รู้สึกเพลียนะ เราไม่รู้สึกเพลีย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าบางคนอายุเท่าเรานี่แหละนะ เขาต้องใช้แว่นสายตาแล้ว แต่เรารู้สึกว่าตาเราเนี่ย มันเหมือนมองตัวหนังสือแล้วมันแบบดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นไม่ได้คิดว่าอุปทานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเอาไปดูแลนะ เรามีธรรมะแล้ว แต่อันเนี้ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พี่วันเนี่ยเอามาทำตามแล้วพี่วันรู้สึกว่า นะ ไอ้ไขมันที่แบบว่าเราได้จากไอ้พวกทอดๆทั้งหลายอ่ะ ถ้ามันไปอยู่ในเวลานานในร่างกายมันเหมือนที่เราทิ้งไว้ในกระทะ นะแล้วเราลืมอ่ะมันเหนียวข้นเลยนะ แล้วมันก็แบบกลิ่นมันแบบเหม็นมากอ่ะเหม็นหืนนะคะนะแล้วก็จากนั้นเนี่ย พ่อก็เลยมาบอกว่าให้พี่วันเนี่ย นะคะ ลองเอาไข่ต้มแล้วแช่ไว้ในตู้เย็น นึ่งก็ได้ต้มก็ได้แช่ไว้ในตู้เย็นหิวเมื่อไหร่เอามาทาน น้ำหนักพี่วันลดเนี่ย นะ3 กิโล แต่ใน3 กิโลตัวเนี้ยนะ มันไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าเพลียแล้วมันก็รู้สึกแค่ว่าสายตาเราเหมือนแบบดีขึ้นหรือมันจะเป็นนิวเคลียสของไข่แดงไข่ขาวตัวเนี้ยมันไปทำให้ร่างกายเรามีอานุภาพของการที่เหมือนกับว่า ลดสารบางอย่างที่เราอาจจะมีมากเกินไปแล้วเราเลยแบบว่าลดความอ้วนไม่ค่อยได้นะคะลองดูนะคะอันนี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะแล้วก็ขอบคุณนะคะวันนี้น้องนะคะที่น่ารักนะคะกับครอบครัวหนึ่งที่ดูแลอาหารให้พี่วันเนี่ยเขาจะดูแลทุกอย่างเลย นะคะ เวลาให้มาเนี่ยหายห่วงเรื่องโภชนาการนะ ผลไม้3อย่าง นะนอกจากพี่วันมีอะโวคาโดแล้วเนี่ยเขาก็จะมี นะสับปะรด มี ฝรั่ง แล้วก็มีส้มโอ นะแล้วเป็นพี่วันไม่รู้ว่าเป็นกับพวกตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะแค่6วันพี่วันรู้สึกว่าน้ำหนักลงพอลงปุ๊บเนี่ยนะโดยปกติก็ไม่ค่อยเจ็บขาเจ็บอะไรแล้วนะแต่ตอนเนี้ยถ้าใครที่ยกของหนักๆเนี่ยจะเจ็บส้นเท้าเจ็บอะไรพวกเนี้ย พี่วันก็เคยถูกพ่อเนี่ยให้พี่วันเนี่ย ทานเหมือน มังสวิรัตินะช่วงนั้นก็น้ำหนักลงเยอะ แต่ก็ไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับว่า สายตาเป็นอย่างนั้นหรือว่าอาการเจ็บข้อเข่าข้ออะไรไม่เป็นนะพี่วันก็ขับรถอะไรได้ตามปกติแล้วก็ไม่ได้ใส่แว่น แต่สิ่งที่ล่าสุดเนี่ย ซึ่งเป็นผลไม้ที่พี่วันเนี่ย คือไม่เคยที่จะเอามาในเนื้อตัวชีวิตเลยเพราะไม่ชอบ มีความรู้สึกว่าอะโวคาโดหรือจะเท่าทุเรียนประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้ พ่อใหญ่บอกว่า ทานตัวเนี้ย ดีต่อเซลล์ แต่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเหมือนกันกับเราไหมอันนี้ก็เราก็ไม่ได้แบบขายอะโวคาโดหรือขายอะไรทุกอย่างแล้วนะเพียงแต่ว่ามาบอกเฉยๆว่าถ้าเมื่อไหร่ ที่เรารู้สึก ซูบซีดแล้วเรารู้สึกว่าสมองเราอะนอนแล้วชอบปวดหัวหรือว่ามีในเรื่องของการที่โรคภัยไข้เจ็บอะนะ อาจจะมาลองทำนะคะเหมือนที่พ่อใหญ่รักษาพี่วันอยู่นะคะ พ่อใหญ่ก็บอกว่าให้เอาอะโวคาโดเนี่ย นะคะ เอาไว้ถ้าเกิดแบบขี้เกียจมากเอากับไข่ต้มนะที่ต้มแล้วนะปอกเอาไปปั่นแล้วก็ดูดจะได้ไม่ต้องเคี้ยวนะ อาจจะเป็นเพราะว่า นะตัวพี่วันเอง ไม่รู้ว่าด้วยสอนทำอะไรหรือเปล่านะพี่วันเลยยังไม่มีฟันหักสักซี่ นะคะแต่มีผุมีอุดอยู่นะแต่ตรงเนี้ยพี่วันแค่อยากจะบอกวิธีการของพ่อใหญ่ ตอนที่พี่วันป่วยเป็นโควิด นะ พ่อใหญ่ให้พี่วันกินแต่ไข่ตุ๋น เพราะว่ามีขี้เสลดเหนียวดำ อู้เยอะมากค่ะตอนนั้น แล้วก็ท่านก็มาบอกแค่ว่า ทานแต่ไข่ตุ๋นกับข้าวสวยนะลูก วันครึ่งเสียงมาประมาณวันเดียวนี่แหละเสียงมานะอันนี้คือเทคนิคในเรื่องของการใช้ไข่แล้วก็บำบัดคู่กับธรรมะของเราแล้วก็ผลไม้ตัวที่เหมือนพ่อกระตุ้นให้พี่วันทานเนี่ย นะจะเป็นอะโวคาโดทั้งที่แต่ก่อนพี่วันไม่เลย นะ แล้วเห็นผลนะคะเนี่ย 4-5 วันเองนะ เซลล์ต่างๆเขาตื่นตัวนะคะจากแบบนิ้วเหี่ยวๆอย่างเงี้ยค่ะนะหลังทานก็รู้สึกว่าเขาชุ่มชื้นขึ้นเหมือนเขาไม่แห้งนะคะอันนี้แบบบอกกันแบบไม่กักนะอันนี้คือพ่อใหญ่ให้แล้วก็ไข่อ่ะพี่วันเอามาปุ๊บพี่วันนึ่งในซึ้งนะคะ บางคนก็ใส่ถ้าใส่ต้มมันจะชอบแตกแต่ถ้านึ่งอ่ะมันจะไม่แตกนะคะแล้วจากนั้นเอาไปเข้าตู้เย็นพอนึ่งพอเริ่มแบบเย็นนิดนึงเอาไปเข้าเลยอยู่ได้เป็นอาทิตย์ค่ะเวลาพี่วันหิวเนี่ยพ่อใหญ่หยิบมาเลย5 ใบ5 ใบมื้อเช้าแล้วนะเที่ยงอีก ตอนนี้มันเริ่มเบื่อแล้ว3 ใบพี่วัน2ซะ <laughs> เบื่อจะได้กินอย่างอื่นบ้าง ให้น้ำอะโวคาโดแล้วก็พออันที่3เย็นไข่อีก4 ใบลูกกิน นะ ที่สำคัญน้ำหนักลงแล้วก็ที่สำคัญนะพี่วันก็จะมี เรื่องราวตรงนี้ที่บอกอะพี่วันเจอ2 ครั้งละ ครั้งแรกที่ตอนเป็นโควิดมากๆท่านให้ทานไข่ตุ๋นอุ่นๆนะคะ ทานเนี้ย นะตุ๋นทีพี่วันตุ๋นทีละ4 ฟอง5 ฟองนะก็ทานคนเดียวหมดนะแล้วก็เป็นสายทำไข่อยู่แล้วนะตอนลูกเรียนหนังสือเนี่ยไข่ตุ๋นประจำกินแล้วลื่นคอนะแต่ลูกพี่วันมีแต่แบบไม่เขาเรียกไม่ขาดสารอาหารนะคะก็หุ่นเหินอะไรเขาก็จะออกมาประมาณว่าไม่ผอมเกินไปนะ แล้วก็โตไวนะคะโตไววันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนนะคะถ้าใครบอกว่ากินไปแล้วเนี่ยเส้นเลือดในสมองตีบนู่นนี่นั่นอ่ะพี่วันยอมรับนะพี่วันดีขึ้น ตอนพี่วันดูแลคุณแม่คุณแม่ของพี่วันเนี่ย จะขอไข่ตุ๋นเพราะว่ามันอาจจะมีน้ำกลืนง่ายแล้วแม่เขาก็แบบว่าเหมือนอยู่แบบคนแก่ได้อะค่ะโดยที่ไม่แบบงอแงจะไปนู่นไปนี่ไม่เคยเลยนะอันนี้พี่วันจึงบอกว่า วันหนึ่งถ้าเราไม่มีทางเลือก ให้เรารู้ว่า แม่ไก่ กว่าจะเลี้ยงลูกออกมาแล้วลูกสามารถแข็งแรงถีบตัวที่เขาเรียกว่าเปลือกออกมาได้ นะ ก็ต้องใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดง นะคะ MBO นะคะ ในเมื่อเรามาถึงอาการที่เราเนี่ยไม่รู้จักการที่เราเอาอะไรใส่เข้าปากเราไม่รู้ รู้แต่ว่ามันเป็นอาหารและอร่อย แต่เราไม่รู้ว่าร่างกายเราจะรับได้ขนาดไหน บางทีโซเดียมสูงไป เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางคนนะ ถ้าบุญเขาดีเขาก็จะ สมมติไตเสีย ไปบ้าง แต่เขาก็ยังแบบล้างไตแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตที่มัน ใช้ชีวิตได้ แต่อาจจะต้องเสียเวลาไปล้างไตไปฟอกไตนะ แต่ตอนนี้ ถ้าถึงเวลาหนึ่ง อันนี้พี่วันแค่ในส่วนตัวของพี่วันนะ อันนี้เกิดจากการที่พี่วันเนี่ย เวลาพี่วันจะทำอะไร พี่วันจะถามเบื้องบนว่าพี่วันเหมาะควรกับอะไรณตรงนี้นะคะ นี่แหละฮะ คือเหตุหนึ่งที่นะคะ ที่ ทำให้เราสามารถคุมน้ำหนัก แล้วก็สามารถที่จะทำให้ ข้อเข่าหรือว่า ข้อแขนข้อขา ข้อนิ้วต่างๆไม่ปวด แล้วก็ไม่มีอาการเกาต์นะคะ แต่พอวันที่นะน้องเขาจัดเต็ม คำว่าจัดเต็มวันนี้นะ ต้องขอบคุณนะคะ ครอบครัวเชียงหลิว แล้วก็ครอบครัวจันทสุริยวิทย์ แล้วก็หลายครอบครัวนะ อย่างน้องอมรมาศชัยเพกะเนี่ย ก็เคยนะคะ เมตตากับพี่วันมาก โอนมา 3,000 เลยให้น้องนุ่นจัดอาหารให้ แล้วก็อาอีหมอนะคะ บางทีก็โอนมาแบบให้น้องนุ่นจัดอาหารมาเพื่อที่จะให้พี่วันมาสอนทำถวายพ่อก่อนนะ พอถวายพ่อเสร็จพี่วันจะสวด พอสวดเสร็จเนี่ย พี่วันจะสวด สัมปจิฉามิเนี่ยให้เพื่อให้แบบว่าทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยเจริญไปด้วยกัน ถ้าพี่วันเนี่ยมีตังสูงขึ้น เขาจะต้องมีตังสูงขึ้นด้วย ถ้าพี่วันเนี่ยได้คุณธรรมที่สูงขึ้นด้วย ก็ถือว่าพี่วันได้รับการที่เขาเรียกว่านะเมตตาจาก นะน้องๆเหล่านี้เพื่อที่จะได้มาจัดบวงสรวง เพราะเนี่ยอย่างวันเนี้ยพอท่านบอกว่าให้ทานเฉพาะไข่ต้มกับอะโวคาโดไข่ต้มพี่วัน ถวายไปแล้วนะวันนี้ก็เพิ่งไปหาอะโวคาโดมา เพราะอะโวคาโดเนี่ยถ้าดิบ อย่าเพิ่งทาน เพราะว่ามันมีสารบางตัวที่ขมแล้วก็ทำให้มีผล มีพิษ แต่ว่าถ้ามันสุกแล้วเนี่ยทานไปมันก็จะ ดี ท่านก็ว่าประมาณนี้ แต่ว่าพี่วันเนี่ย แค่พิสูจน์มาประมาณ6วัน 6 วันนะ เพราะทุกหนึ่งวันอาทิตย์หนึ่งมาเจอกัน วันนี้พี่วันบอกเคล็ดลับแล้วนะ 1 ซื้อไข่มาแล้วถ้าใครสะดวกต้มก็ต้ม นะคะ30 ฟองเนี่ยใน1อาทิตย์เนี่ย ทานรักษาให้หมดเลยนะแล้วก็บอกว่าขอให้พลังงานของพระนิพพานเนี่ย ถ้าจะรักษาด้วยธรรมของท่านแล้วก็ด้วยอาหารที่ลูกเอาเข้าปากเนี่ยขอให้ท่านเนี่ยดูแลด้วยเถิดนะสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เราเนี่ยนะจะได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนะเพราะถ้ามันดีทั้งสองส่วนแล้วเนี่ยการที่จะปฏิบัติธรรมการที่จะสอนธรรมการที่จะเผยแพร่ธรรมการที่เราจะทำงานทางโลกเนี่ย มันเกิดจากแรงกระตุ้นภายในนะอย่างบางคนเนี่ย <laughs> วันนี้ก็มีความลับอีกอันหนึ่งนะน้องก็ส่งมาว่าวันที่10วันที่10สิงหาคม 2567 เป็นวันขี้เกียจแห่งโลกพี่วันก็เอามันมีวันนี้ด้วยเหรอ ก็เลยหลุดพูดอันหนึ่ง ที่จะชอบแบบเจอเวลามีอะไรที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นนะ คนอุดรจะพูดว่าเงืดหลาย <laughs> พี่วันก็เขียนว่าโอ้เงืดหลายนะ <laughs> แล้วน้องก็เลยเบรกมาคำหนึ่งว่ามันเป็นวันขี้เกียจแห่งโลกก็จริงนะแต่พี่วันอย่าลืมนะคะ พี่วันสอนทำวันนี้ค่ะ เดี๋ยวอาหารและผลไม้จะไปตามเวลานี้นะคะพี่วันก็เลยบอกว่า <laughs> ส่งมาหรือคิดในใจว่า <laughs> น้องจะหยุดหรือพี่วันจะหยุดเนี่ยนะเหตุผลคือมันมีอย่างนี้เกิดขึ้นตัวพี่วันก็ต้องบอกเรื่องราวหนึ่งแล้วก็ขอบคุณนะคะน้องท่านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยพี่วันทำประกันชีวิตไว้ก็ดีนะเราจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานหรือว่าเป็นภาระใครนะคะเนื่องจากไม่ได้โปรโมทให้ธนาคารออมสินนะแต่พอดีว่า เขาเรียกว่ากรมธรรม์เนี่ยจะต้องไปทำประกันชีวิตที่ ธนาคารออมสินนะ นะแล้วพอดีจังหวะนะข่าวที่มันกำลังดังเรื่องแบบว่าวางไซยาไนด์แล้วเอาประกันนะมันก็เลยทำให้พี่วันคิดนิดๆเดี๋ยวจะตัดสินใจแต่เนี้ย พอจะไปที่ เซ็นทรัลนะ ตรง ธนาคารเพราะมันเป็นเสาร์อาทิตย์มันต้องเปิดที่นั่นที่เดียวนะ ท่านก็เตือนพี่วันนะว่าอย่าไปเสาร์อาทิตย์ถ้าอยากไปแล้วแบบมีความสุขกับเซ็นทรัลควรไปวันจันทร์ถึงวันศุกร์ซึ่ง คนเขาจะไม่ค่อยคนทำงานจะไม่ค่อยมาใช่ไหม พี่วันก็เลยคิดว่าอันเนี้ย นะเดี๋ยวก็พิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วก็ขอบคุณน้องเอิงชุติการแก้วมากนะที่เตือนสติเพราะบางทีเนี่ยเราก็อาจจะแบบว่ามาทางธรรมแล้วเราก็อาจจะทิ้งทางโลกไปก็เลยลืมคิดถึงข้อนี้นะน้องก็บอกว่าประมาณว่าจ่ายเดือนหนึ่ง ประมาณไม่ถึง 1,700 นะคะ นะต่อปีนะ ต่อปี นะเขาก็ดูแลนะ มีอุบัติเหตุ จะให้ 200,000 บาท แต่ถ้ามีการเสียชีวิตก็จะให้ 400,000 ประมาณนี้ค่ะอย่างน้อยๆ พอดีกับค่าทำศพ <laughs> จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานเราก็เลยมานั่งพิจารณาว่าเดี๋ยวรอพ่อนะ บอกกล่าวก่อนว่าให้ไปทำหรือไม่ให้ไปทำนะบางทีก็เชื่อบ้างบางทีก็ต้องเชื่อแต่อย่างอาหารตัวเนี้ย ทุกครั้งที่ป่วย นะคะข้างบนจะบอกวิธีเลย นะอย่างถ้าใครเนี่ย นะป่วยเยอะๆบ่อยๆเนี่ย ไข่ตุ๋นแล้วก็ต้องทานตอนอุ่นๆแล้วก็ถ้าเกิด ไม่ได้ทำอะไรมากในแต่ละวัน นะนึ่ง หรือว่าต้มไข่เก็บไว้หิวเมื่อไหร่นะเอาแต่ไข่ต้มน่ะออกมาทานเลยจนกว่าจะเบื่อเบื่อแล้วก็คอยไปทานข้าวไปทานนู่นนี่นั่น นะตอนนี้ก็เลยคิดว่าจากการที่น้ำหนักลด3กิโลจากการที่เรารู้สึกว่าเราแข็งแรง คือแข็งแรงไม่มีอาการแบบรู้สึกว่าตัวเองอะเพลียนะคะแล้วก็ไม่มีอาการเขาเรียกว่าสวอยซินโดรมนะคะ ตัวเนี้ยเกิดจากการที่ทำตามที่ท่านบอกนี่แหละนะคะถ้าใคร อยากจะเปลี่ยนเมนูของตัวเองแล้วก็มาทำตามเมนูที่พี่วันเนี่ยนะอาจ จะเป็นจริตที่เบื้องบนบอกมาแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยพี่วันก็ไม่เคยนะ ไม่เคย ที่จะซื้อมาทานหรือติดบ้านเพราะตัวเองไม่มีความรู้แต่เมื่อท่านบอกความรู้ตัวนี้มาพี่วันเลยลองเอามาทำดูแล้วรู้สึกว่า เนื้อตัวชีวิตของเราเนะ่ะมันกระปี้กระเป๋าขึ้น กระปี้กระเป๋าขึ้นจริงๆนะวันนี้ก็โอเคนะคะสำหรับสิ่งที่เบื้องบนให้มาเดี๋ยวเราจะเข้ากรรมฐานกันแล้วนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะ